เรา จะต้องมีความรู้สึกว่า งานเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ชีวิตเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของงาน เพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าชีวิตเราไม่มีงานเราจะอยู่ยังไงเคยนึกไหม เราจะต้อง คือมันจะต้องคิดแล้วมันจะต้องหาหนทางเพื่อที่จะไปต่อให้ได้ในชีวิตกับทุกๆเรื่อง กับทุกสภาพที่มันเป็นอยู่ในชีวิตอ่ะมันจะต้องหาหนทางไปต่อให้ได้ชีวิตของเรามีหนทางที่จะไปต่อทั้งนั้น ไปต่อไป ให้มันประสบความสำเร็จทำอย่างไรก็ได้ให้ชีวิตมันไปต่อให้ได้หาทางไปให้ได้ชีวิตไม่มีใครมืดมนหรอกนะ ขึ้นอยู่ว่าเราเห็นหนทางเป็นโอกาสอยู่เปล่า ทุกๆลมหายใจที่เราใช้อยู่นะครับมีโอกาสเข้ามาแทรกอยู่เสมอแต่เรามองไม่เห็น เราอาจจะคิดว่ามันเป็นพันธนาการก็ได้ งานที่มันหนักๆที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็คือโอกาสในวันข้างหน้านะที่เราจะก้าวสู่ในตำแหน่งที่มันสูงขึ้นหรือก้าวสู่ความสำเร็จที่มันสูงขึ้นใน step หนึ่ง ชีวิตของเรามีหนทางเสมอมีหนทางเสมอขึ้นอยู่กับว่าเราเห็นมันเป็นหนทาง หรือเห็นมันเป็นทางตัน